ไปสามที
ครับ
อืม
อืม
คือตอนนี้มันมีมันมีหลักฐานไงคือเขาพยายามบอกเขาไม่ได้มีอะไรตอนที่เป็นพระ
รับเด็กมาจากโรงเรียนค่ะ อ่าน้องพร้อม
อ่า
หลับตา ปิดตาก่อนจะเอาไหม
แต่มันนี้มันมีหลักฐาน เพราะว่ามีการพูดคุยกันในแชทไลน์ต่างๆนานา
ปิดตา
แต่จะหลักฐานช่วงไหนมันก็ไม่เกี่ยวพี่หนุ่ม
ดูครับคนดูก่อนดูครับคนดูก่อนครับยัง
อืม
คือเราต้องแยกอย่างนี้ครับว่ากฎหมายของเรื่องการฟ้องชู้เมื่อมีการจด่ทะเบียนสมรสใบทะเบียนสมรสนี่คือถือว่าเป็นใบศักดิ์สิทธิ์
อย่างนั้นจะไม่เอาใช่ไหมหนึ ง สอง ครับคนดูก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้
ที่จะมีสิทธิ์อยู่แล้วทั้งหญิงทั้งชาย
อย่าไปพูด
ใครก็ตามที่ปฏิบัติตัวหรือว่านอกใจเนี่ยอีกฝ่ายหนึงมีสิทธิ์ฟ้องได้อยู่แล้วครับ
ครับคนดูก่อน
แต่กรณีที่ตัว
ครับคนดูก่อน
ไม่ต้องให้หรอกดื้อ
ของฝ่ายหญิงอดีตภรรยาพี่เนี่ยเขามาอ้างว่าพี่มีหนี้สิน
ยกมือไหว้ดีๆสิยกมือครับดีๆก่อน
มันคนละเรื่องกัน
คือ
สวัสดีคร
เขาอะ
ับ
ที่หนูได้โทรคุยกับเขาอะ ประโยคแรกที่เขาเปิดมา คือเขาพูดว่า
เอาปิดตาก่อนเดี๋ยวเอาให้
เขามีหนี้สินเยอะ
ปิดตาเร็ว
ฮัลโหล
ครับ
เร็ว นี่
ฮัลโหล
เอาลืมตาได้
อุ้ยอุ้ยใครครับเนี่ย จะจะโทรไปไหนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับก่อนสิก่อน
โอ้ผิดคนผิดคน
ผิดคน
สวยไหม
โอเค
หอมแม่ยัง
ก็นึกว่าโทรกลับมา
ต่อ
หอมแม่ยัง
ใครก็ไม่รู้ โทรศัพท์ใครเนี่ย โอเคอ่ะอ่ะเชิญเชิญ
อืม
อะ
ยังไงครับ
คือประโยคแรกที่เขาเปิดคุยกับหนู
โอ้ยโอ้ยเก็บไว้
คือเขาบอกว่าเขามีหนี้สินเยอะ
ครับ
แล้วพี่เราอะไม่ได้ช่วยเหลือ หนูก็เลยเข้าใจว่าเหตุปัจจัยของเขาที่เขาเป็นเหตุให้เขาทำเรื่องนี้อะ มันน่าจะ
คือไปคบ ไปคบชู้แล้วก็ให้ชู้มาช่วยอย่างนี้เหรอ
มันน่าจะมาจากเรื่องนี้แหละ
สวยไหม
อืม หนูก็คิดว่านะแต่ว่าถ้าเขาบอกว่าพี่เราอะไม่ช่วยเลย
สวยมาก
เขาหาเลี้ยงพี่เราตลอด
เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนค่ะทุกคนไป
อันเนี้ยไม่ใช่
แต่จริง
รับมาจากโรงเรียนเนาะ
ๆถ้าเกิดจะเลิกกันก็ต้องมาจดทะเบียนหย่าให้มันถูก
อืม
หนูก็บอกเขาว่า
ต้อง
โอ
คือคืออ้ย่างนี้เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังคือเท่าที่พี่ฟังทางฝั่งของฝ่ายหญิงก็พูดมาเนี่ยนะเ
เอาให้คนดูดูสิ เอาให้คนดูดูสิ โอ้โห สวยจั
ค่ะ
ขาพยายามที่จะพูดบอกว่าเขาทนไม่ไหวกับคุณ
ง สวยจังเลย
หนึ่งนะฮะผมว่าคุณน่ะไม่ทำงานทำการนะครับสองเนี่ยเขาบอกคุณเองเนี่ยเหมือนกับมีการไปตบเขา
ไอ้ตัวใหญ่ อันนี้ไม่ต้องหยอดแล้วเนาะไม่ต้องหยอดลูกบอลแล้วเนาะ
อ่า ถึงอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นมันมีหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่ามันมี
เพราะว่าจะเอาไว้ซื้อขนมกินเนาะ
แต่ว่าคุณก็ยืนยันว่ามันเป็นเหตุที่คุณจับได้อยู่แล้วว่าเขามีคนอื่นอ่ะคุณตบเขานั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ
อันนี้ของเล่นมันกินไม่อิ่มกินไม่ได้รู้ไหมลูก
อ่าสามเนี่ย
พ่อแม่
อ่าเรื่องของพ่อแม่
อุ้ยมันมันงอได้อย่างนี้ด้วยเหรอป้อ
นะ ว่าเหมือนแบบคือ
โอ
ไปขู่ไปจะ
ไปข่มขู่
้
ทำร้ายใช่ไหมครับ
เขาจะไปทำร้ายพ่อแม่ คุณคุณพูดไหมคุณไปข่มขู่ไหม
ไม่ครับ
ไม่มีนะ อ่า แต่คุณเคยพูดใช่ไหมกูไม่ฆ่ามึงก็บุญแล้ว
เคยครับ
อ่าเคยนะ
โอ้ย
อันนี้เคย อ่า แล้วก็เอ่อสี่คือเรื่องการที่ว่าเขาต้องเหมือนกับต้อง.